รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห วันนี้อากาศดีมากเลยอะ
ใช่ดิ
แต่จะเสียคนเยอะเลยก้นติดไปนิดนึง
แล้วทำไงอ่ะ
นี่หลอดพี่วันนั้นพี่ไปตีทางภาคอีสานนะทางอีสานนะ
ทำไมพี่
สนามกอล์ฟแถวอีสานก็สวยนะ
สวยดิ
แล้วคนอีสานนะเขาแบบเขาดูแลดีอะ
โดยเฉพาะเมียผมคนอุบลนี่สวยมากเลย
แล้ว เอาเหรอ
เมียคนอีสาน
เอาอย่างนั้นก็รู้ภาษาอีสานแล้วดิ
ฮู้หมดเลยไอ้
พูดนี่คืออะไรฮะ
ฮู้นี่คืออยากรู้อะไรถามมาเลย
อ๋อแล้วอย่างพูดนี่เขาเรียกอะไร
ว้าว
อ๋อพูดนี่ว่าวนะ
ใช่
แล้วอย่างเดินน่ะเดินเนี่ยอะไรนะ
เดินนี่ยาง ยาง
อ๋อก่อนจะเดินนี่ต้องเอาเท้าไปย่างก่อน
ไม่ใช่
เอาอย่างไงอะ
ย่างกับเดินเนี่ยคำเดียวกัน
อ๋อเป็นทับศัพท์อ๋อเดินเดินอะไรนะ
เป็นทับศัพท์ ยาง
แล้วลื่น
หมื่น
ลื่นนี่หมื่นเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหถ้าตีลังกาไม่150,000แล้วนะ
โหแต่หกล้มไม่1,800,000เลยบ้าเหรอมันเป็นทับศัพท์
ฮะ อ๋อเป็นคำภาษาอีสาน
ครับผม
รู้จริงไหมเนี่ย
โอ้โหหมดเลยไอ้อยากหู้อย่างนี่ถามมา
อย่างจิ้งจกเรียกอะไร
ขี่เกี้ยม
กระปอม
กิ้งก่าขี่ขันคากไง เอากระป๋อมผมไปทำไมล่ะ
อ๋อ เราก็ถามดูผมพอจะรู้บ้างมันเป็นบางคำไงแต่คุณรู้ไหมว่าคนอีสานนะน่าสงสารนะ
โอ้โห น่าสงสารตรงไหนอะคนอีสานบางคนก็สบาย
ดูเขาเหมือนจะมี นี่รู้ไหมเวลาเขาตื่นมาชีวิตเขาเจอแต่ความเศร้าแล้ว
มันจะเศร้ายังไงพี่หลุย
อ้าวภาษาอีสาน6 โมงเช้าเขาเรียกไง
6 โมงเศร้า
เห็นไหม
7 โมงเศร้า
8 โมง
8 โมงเศร้า
9 โมง
9 โมงเศร้า
เห็นไหมเศร้ายัน11 โมง
11 โมงเศร้าเออจริงเว้ยพี่
พอหลังเที่ยงมาแล้วไม่มีกินอีกแล้ว
จะไม่มีกินยังไงพี่หลุย
ภาษาอีสานบ่ายโมงเขาเรียกอะไร
บ่ายโมงแรง
แรงเลยไหมไม่มีอะไรกินเลยไหม
บ่าย 2 โมงแรง
2 โมง
3 โมงแรง 4 โมงแรง5
4 โมง
โมงแรงว้าย
แรงยัน6 โมง
โอ้โหตายน่าสงสารเนี่ยคนอีสานเนี่ย
แต่ก็จะไปยิ่งกลางคืนนะไปไหนไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เพราะอีสานเวลาเขามืดไม่มืดมืดไม่เหมือนภาคกลาง
เขามืดแบบไหนอะพี่
ภาษาอีสานมืดที่เขาเรียกอะไร
ถ้ามืดมากๆก็มืด
นั่นไงเห็นไหมมืดแบบไม่เห็นเดือนเห็นตะวันไปไหนไม่ได้เลยแต่เขาจะมีน่ารักอยู่หน่อยหนึ่งเคยได้ยินตอนเช้าภาษาอีสานเขาเรียกพูดว่าไงนะ
ฮอดสิแจ้ง
อะไรนะ
ฮอดสิแจ้ง
ค่อนสีแจ้ง
ใช่มันจะถึงแล้วตอนเช้า
สะกดยังไง
โอ้โหสะกดไม่เป็นดิพี่
โอ้โหเองนี่ไม่ได้เรียนหนังสือเลยไงถ้าสะกดเป็นภาษาอังกฤษ CONG ไม่โทจัตวางองูสองตัว คอนซี่แจ้ง
โอ้อันนี้ลูกผสมมาเนี่ยมีทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทย
ไหนหน้า
บักเขียบ
อ๋อต้องมีไม่ได้มีบักอ่ะ
เอ้าบักเป็น past perfect ของคนอีสานพี่
อ๋อขนุน
บักมี่
อ๋อฟักทอง
บักอือ
เอ๊ะท่าทางเองไม่ใช่คนที่นั่นใช่ไหมดูท่าทางเองจะเป็นคนในนั้นแล้วล่ะเองพูดได้เยอะขนาดเนี้ย
เอ้าแฟนคนอีสานไงก็ต้องศึกษาภาษาอีสานดิ
โอ้ ไม่ใช่แล้วครับว่าเองนี่แหละคนอีสานโหนั่งคุยซะตั้ง
นี่ว่าจะศึกษาอะไรอ่ะ
คนหรือว่าคนในเมือง
ไม่ใช่คนในเมืองคนในนั้นเลยล่ะผมอ่ะ นี่พูดภาษาอีสานก็พูดได้แล้วต่อไป อยากพูดภาษาเหนือ <laughs> พี่หลุย ผมอยากพูดภาษาเหนือได้ครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับวาไรตี้ซีรีส์ comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟ
เฮฮาบ้ากอ ล์ฟ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ และสำหรับคนที่พลาดไปนะคะ ดู rerun กันได้อีกหนึ่งรอบ ทุกๆวันพุธค่ะ เวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีทางช่อง 3 SD 28 ของเรานั่นเองค่ะ บิวตี้ปุณดาเมธาริติไกรรายงานตัวค่ะพร้อม
ผมปูพันหน้าครับโอ้โหหนูฉะฉานมาก
<laughs> ค่ะ
หนูรู้ไหมคะหลังจากที่เทป on air ไปเนี่ยคือเขาชมว่ารายการเราดูสดใส
ค่ะ จริงเหรอคะ
มีสาวสวยน่ารักพูดจาฉะฉานจริงไหมครับคุณผู้ชมดูทำให้รายการมันน่าติดตามเยอะมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปูค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนอยู่ที่นี่เลยค่ะ สนามวินเซอร์สุวินทวงศ์ต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยสวยมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ครับที่นี่ก็เป็นสนามที่มีอยู่4คอร์สนะครับ A B C D คือ
ค่ะ
character แต่ละคอร์สนี่ก็แตกต่างกันไป A จะสั้น
ค่ะ
เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายถ้าคุณพลาดก็โดนทำโทษเยอะ
ค่ะ
ส่วนเราที่เราอยู่ที่คอร์ส D นะครับคอร์ส D นี่ก็จะดูแบบว่าเหมือนภูเขาไกลๆประมาณนั้นนะครับใครที่ชอบมาชอบอะไรท้าทายก็มาคอร์ส
อืม
D ได้นะครับถ้าชอบแบบว่าคือไม่ไกลมากก็
ค่ะ
A B นี่เดินได้สบายๆแต่ถ้า C D แนะนำให้ใช้รถครับเพราะว่า ค่อนข้างจะ ไม่ธรรมดานะฮะ
ต้องบอกว่าสนามที่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย สดใสมากๆจริงๆเลย เปิดหัวรายการของเรานี่เลยพี่หลอดพี่หลุยต้องบอกว่าหามากๆคู่นี้คือหนูชอบมากอ่ะพี่ปูจริง
โอ้คำว่าหนูชอบมากของหนูน่ารักมากเลยอ่ะคือคู่นี้เขาจะแต่งงานกันอยู่แล้ว
ๆฮะ
คือคู่นี้คือหลอดหลุยเนี่ยเขา เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วสร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สร้างความปวดหัวให้กับเพื่อนๆนักกอล์ฟด้วยกันนะครับเดี๋ยวตีไปนี่เดี๋ยวก็ลองนั่นลองนี่นะครับแต่ก็สนุกดีครับ
ค่ะ แล้วรายการของเราวันนี้มีอะไรกันบ้างคะ
เนื้อหารายการก็ยังคงอัดแน่นเหมือนเดิมนะครับจะเป็นช่วง
ค่ะ
Golf Talk Easy นะครับกับวลีเด็ดนะครับถ้าคุณรู้คุณทำได้กับโปรไซบี้ครับจะมาแนะนำวิธีลดสกอร์ว่าทำอย่างไรปัญหาต่างๆแก้ไขได้ถ้าคุณรู้นะครับ
ค่ะ
พาร์3นะครับหลุมที่ 4 ขอบฟินแล้วก็ลาบสูงประมาณ 2 เซน
อีกช่วงหนึ่งนะครับช่วงกอล์ฟสแลงนะครับช่วงนี้ก็ทำให้นักกอล์ฟสมัครเล่น
ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจภาษากอล์ฟทางรายการเราก็จัดช่วงนี้ให้นะครับเป็นภาษากอล์ฟที่ดูว่ามันยากๆเราจะมาให้ท่านได้เคลียร์และเข้าใจเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้ตกเตียงเลย ไหนอะเตียง
อีกช่วงหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่หนูชอบดูไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าหนูชอบมากๆเลยค่ะพี่ปูช่วงนี้นั่นก็คือคลิปฮาของคนบ้ากอล์ฟนั่นเองต้องบอกว่าเรานำคลิปฮาของทั่วโลกนะคะมาฝากต้องขำขนาดไหน
คือมันก็จะน่ารักน่ารักครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะแต่ก็ทำให้คุณได้รอยยิ้มได้นะครับ
Oh. Balls under my foot.
แล้ววันนี้ค่ะพี่ปูขา แขกรับเชิญของเราเป็นใครคะ
ทำไมครับ โอ้คนนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ทางรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟได้ตัวเข้ามาบิวตี้รู้จักไนกี้ไหม
หูรู้จักสิคะพี่ปู
คือไนกี้เนี่ยเป็นบริษัทที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์กีฬาเกือบทุกชนิดเลยในโลกนี้นะคะแล้วก็คือแต่ละประเทศเนี่ยก็จะต้องมีตัวแทนก็เรียกว่า
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
brand ambassador
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรตินะครับ
หูอย่าบอกว่าวันนี้
คือในเมืองไทยเนี่ยมีอยู่ 9 คนเป็น Teaching Pro ที่เป็น
ค่ะ
brand Ambassador ของ Nike แล้ว1ใน9เนี่ยให้เกียรติกับทางรายการในฮาบ้ากอล์ฟของเราใช่ครับ
วันนี้ คือวันนี้บิวตี้จะเจอ brand ambassador ของเมืองไทย1ใน 9
ของ Nike ค่ะ ของ Teaching Pro ในเมืองไทยค่ะ
อยากเจอแล้วค่ะพี่ปูใช่
อยากเจอแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพี่พาไปเจอไป
ไปกันเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่ใช่ไหมคะพี่ปูค่ะที่พี่ปูบอกว่าจะพาหนูมาเจอ brand ambassador ของไนกี้
ใช่ครับคนนี้แหละครับ
ครับ
โปรซีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับ จริงๆก็มีหลายท่านในเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
มีทั้งหมดได้ทราบข่าวว่ามี9ท่าน
ก็ตอนนี้เพิ่มเป็นกลุ่มพวก touring ด้วยครับ อาจจะเยอะกว่านี้
มีเยอะมากขึ้น
ใช่ จริงๆแล้วก็จริงๆทางไนกี้ก็ให้เกียรตินะครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆก็จริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษ เพียงแต่ว่าเขาต้องดูโปรไฟล์ว่าเราเป็นนักกอล์ฟที่ดีไหม
ฮะ
ค่ะ
ปฏิบัติตัวถูกต้องไหม แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีที่เหมาะสมกับแบรนด์เขา
ครับ
อื
โอ้แสดงหนูอยู่
ม
ใกล้คนดีแล้วเนี่ย
ครับเป็น
ใช่
หน้าตาดีด้วยเป็นคนดี
คนดี อย่างแรกต้องเป็นคนดีก่อน
<laughs>
เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นสวิงเนี่ยคือตัวนี้คือเป็นโปรทัวร์ด้วยปะครับ
ค่ะ
เป็นผมมาทางกอล์ฟ instructor หรือว่าเป็น teaching pro อะครับ
เป็น teaching
อ๋
ภาษาง่ายๆ
pro อ๋อก็คือ
อ
เนี่ยถ้ามีโอกาสให้โปรซีสอนหนู
ค่ะ
ครับ
ก็ได้เนี่ยคือน้องบิวตี้ก็เพิ่งมาทำรายการก็สนใจเรื่องกอล์ฟเรื่องอะไร
ใช่ครับ
ค่ะ
ว่าตอนนี้คือโปรซีสอนที่ไหนครับ
ก็ปกติก็สอนอยู่ที่ All Star ครับ All Star Golf Complex
อ๋อ
ออสตา
ตรงเหม่งจ่ายนะครับที่รู้จักกันนักกอล์ฟรู้จักกันอยู่แล้ว
ตรงเบ่งจ่าย
ค่ะ
คือที่นั่นก็จะยอดฝีมือจะไปกันเยอะนะครับ
ก็ All Star ครับมันรวมดาวนะ
ใช่ถูกต้องครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปค่ะพี่
แล้ว
ต้องไปครับงั้น
อู
ต้องไปฮะต้องไป
เป็นแหล่งรวมดาวอ่ะ
ไปเลยไหมครับได้เวลา
เดี๋ยวถามก่อนนะฮะเกิดมาคือตอนนี้คือโปรซีตีกอล์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> ค่ะ
จริงๆผมมาเริ่มจริงผมเป็นคนที่เริ่มเล่นกอล์ฟช้านะครับอยากเป็น inspiration ให้กับนักกอล์ฟที่เริ่มช้าเหมือนกันผมเริ่ม20ประมาณ20ปลายๆเลยนะ
ครับ 20 ปลาย
20 ปลาย
ครับก็คือผมเป็นคนที่ทำงาน เหมือนเป็นพนักงานปกตินี่แหละครับแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้บริหารแต่ว่า
ๆค่ะ
ก็มาเริ่มเล่นกอล์ฟตอนที่มีเวลาว่างตอนเรียนปริญญาโท
อ๋อ
เพื่อนปริญญาโทชวนเล่นกอล์ฟเพราะว่ามันเขาบอกว่ากอล์ฟเนี่ยมันเป็น business sport
ค่ะ
พอเล่นกอล์ฟเราจะได้ไต่เต้าทางด้านการงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไป
อ๋อคือ
อืมค่ะ
ลองดู
นั่นคือเริ่มแรกที่สนใจ
ใช่
สนใจก็คืออาจจะได้ connection มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ
ใช่ถูกต้องคิดแค่นั้นตอนนั้นคิดแค่นั้นครับ
ครับ แล้วพอหลังจากนั้นพอเริ่มตีเป็น
ครับ
แล้วรู้สึกว่ามันนอกจากจะ connection แล้วมันเสน่ห์ของกอล์ฟมันอยู่ตรงไหน
โอ้จริงๆก็เกินคาดครับตัวเองไม่ได้คาดหวังกับว่ากีฬาประเภทนี้จะให้อะไรกับเรามากขนาดนี้แต่ว่าพอมาเล่นแล้วจะรู้ว่ามันให้เกือบทุกด้านเลยครับทางด้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
สติสมาธินะครับเรื่องการงานนะครับยังเรื่องร่างกายอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วสำหรับผมก็มีผลต่ออาชีพด้วยนะครับ
ใช่ฮะแล้วก็
อืม
นิดนึงนะครับเพราะว่าไหนๆก็เป็น
ครับ
brand ambassador ของ
ครับเขาเรียกว่า swoosh star ครับ
Nike นะครับ
swoosh star swoosh ที่
อ๋อ
SWOOSH เนี่ยคือเครื่องหมายสัญลักษณ์ของ Nike
อ๋
ที่ว่า swoosh
อ๋อ
อ
ครับครับ
ค่ะ
ขอดูนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นก้านอันนี้ของ
ได้ครับ อันนี้ก้านโมมาครับ
เป็น
ครับ
อ๋อค่อนข้าง
ก็เน้นที่หัวเลยครับ
เน้นที่หัวเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ๋อหัว
ครับแล้วก็เป็น Vapor รุ่นใหม่นะครับ
เป็นรุ่นใหม่ตอน
ครับแต่ว่าไม่
อืม
นี้คือ
ใหม่ล่าสุดเพราะล่าสุดนี้เขาไปลอรี่ไม่ลอยใช้เป็นตัวสีน้ำเงินละเป็นสีน้ำเงินละ
อ๋อ แต่เราก็ยัง
อ๋อ
แต่อยู่ในซีรีส์ที่ยังเป็นปัจจุบันอยู่
ถนัด อ๋อก็คือถือว่ายังร่วมสมัยอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ร่วมสมัยครับ
เป็น Flex S อันนี้กี่กรัมครับเนี่ย
เอ่อ60 65ครับผมว่า
อ๋อ
65
ครับ
65 กรัมหนูเข้าใจไหมว่าคือก้านเนี่ยคือทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
amateur จะน้ำหนักประมาณ55
ครับ
โห
55 50อะไรประมาณนี้แ
ครับ
ค่ะ
ต่คือถ้าโปรเนี่ยคือ60 60 65คือเวลาการอ่อนตัวการดีดของก้านเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือด้วยความเร็วของโปรครับ speed ที่เคยวัดอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็ประมาณ105 5ถึง110 ครับ
ค่ะ
105 105ลองคิดดูว่าคือระหว่างหัวกับไม้เนี่ยมาด้วยความเร็ว105กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
หนูคิดดูถ้าเป็นก้าน50กรัม 55กรัม
อ๋อครับ
มันก็จะอ่อนมันจะทำให้ทิศทางมันผิดเพี้ยนไป
อ๋อ ค่ะ
อ่ามันใช่ครับ
เยอะ
อืม
โปรเขาถึงต้องใช้เนี่ย60
ถูกต้อง
65
กรัมขึ้นไป
ครับ
อ๋อค่ะ
บางท่านก็70 75กรัม
ครับครับ
ค่ะ
ซึ่งบางคนก็ไม่ดูตัวเองว่าตัวเอง speed แค่100นิดๆไปใช้ 75 กรัมอย่างผมเนี่ยครับทะลึ่ง
ครับ ก็เขาเรียกว่ามีกรรมเยอะครับพอมีกรรมเยอะปุ๊บมันก็เหนื่อยครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวค่ะพี่ปูเราต้องถามนักกอล์ฟในรายการทุกท่านที่มาเยี่ยมรายการของเราว่า
ครับ ฮะ
ไอดอลในดวงใจของ
ครับ ของผมเนี่ยโดย
ใช่ค่ะ
ไอดอลจริงๆเนี่ยจากเรื่องกอล์ฟนะครับ
ฮะ
ผมชอบวงสวิงที่สวยเพราะเมื่อก่อนเป็นกอล์ฟรับแขกไง
ฮะ
ต้องเอาตีดีตีไม่ดีลูกไปไหนไม่สนใจแต่เอาวงสวิงที่สวย
ค่ะ ค่ะ
รับแขกได้
ค่ะ
รับแข่งได้ก็คือถ้าให้ผมเดาในยุคนั้นถ้า10
ครับ ใช่
กว่าปีก่อนก็ต้อง Big Easy
โอ้ถูกต้องเป๊ะเลยครับก็ คือ
Big Easy หนูรู้ไหมว่าใคร
ได้รางวัลไหมเอารางวัลมาแจกเลย
<laughs> คือเป็นคือใครคือก็ชื่นชอบเขาอยู่แล้วเออร์นี่เอลส์ครับเป็น
เออร์นี่เอลส์ครับเออร์นี่เอลส์ครับ Big
ค่ะ
ตำนาน
Easy ครับ
Big Easy เป็นวงที่แบบดูง่ายๆ
ครับ ดู
แต่ไกลมาก
นุ่มนวลแล้วก็เรื่องจังหวะ
นุ่มนวล
tempo เนี่ยเขาเป๊ะมาก
ใช่ฮะแล้วก็
แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้วงสวยๆไปลองหามาดูใน YouTube ก็มีแต่จริงๆก็เป็นโปรยุคค่อนข้างจะเกือบเกือบเก่าแล้วแหละ
เยอะแยะเลย คือกลางเก่ากลางใหม่ครับคือผัด
ใช่แต่ว่าก็ยังเป็นไอดอลอยู่ในเมือง
ก็เป็นไอดอลของหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะครับ
อ่าค่ะ
ครับโอ้โหนั้นจับมือหน่อยครับ
เพราะดูแล้ว จับมือครับ
เราไอดอลคนเดียวกัน
เป็นไอดอลคนเดียวกันแล้วก็คือลักษณะสไตล์การเล่นเนี่ยนะฮะของโปร
ครับ ครับ
ค่ะ
ซีเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่เล่นแบบว่า เด่นที่เรื่องไหนเป็นดุดันเหมือนโปรอาร์มไหมหรือว่า
ครับครับ
อืม
เป็นกอล์ฟที่แบบ plan game แข็งๆนิ่งๆเหมือนแซคจอห์นสันอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะ
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วกอล์ฟมีหลายแนวนะครับแนวบูล้างผลาญ
ใช่ฮะ
อย่างโปรหลายๆท่านที่แบบตีไกลเล่นช็อตหนักแล้วก็ตี
อือฮึ
spin หนักๆจริงๆมันเป็นทาง
ใช่ฮะ มันแล้วแต่ว่า
ต้องเลือกทางครับแต่สำหรับผมเนี่ยทางที่ผมเลือกเนี่ยคือทาง game plan
อ๋อก็คือว่า
นะครับเพราะเราร่างกายเราไม่ได้ใหญ่โตกล้ามเนื้อไม่เท่าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อาจจะเริ่มเล่นช้าอาจจะฝึกกล้ามเนื้อมา
ค่ะ
train กล้ามเนื้อมาน้อยฉะนั้นเราก็เอากล้ามเนื้อที่เรามีอยู่เนี่ยใช้ในการ
อืม
ค่ะ
วางแผนแล้วก็การวางแผนที่กับการเล่นกอล์ฟมันก็ใช้ในการวางแผนในแง่ business ธุรกิจได้
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
ช็อตนี้ควรเสี่ยงไหมจะลงทุนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นี่เห็นไหม อย่างพาห้าเนี่ยพาห้าควรบุกหรือไม่บุกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ถ้างั้นผมถามระยะนิดนึงคือถ้าเป็นโปรเนี่ยก็ต้อง
ครับ
B average ของที่ก็จะถามกันเรื่องของระยะของหัวไม้
ครับครับครับ
average อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือเอเวอเรสผมถ้ามาปัจจุบันก็น่าจะประมาณสัก28 280
คือ carry
ครับครับก็เน้นผมเน้น carry อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่ชอบลูกตกวิ่งเพราะมันคาดเดายาก
อืม
<laughs> ครับ
อ๋อใช่
คาดเดายาก
ยิ่งสนามบ้านเราเนี่ยคือ
ค่ะ
carry ในที่นี้หมายถึงว่าคือลูกตกพอลอยแล้ว
ลอยไปแล้วตก
อ่าค่ะ
ตกเขาเรียกว่าคือ carry คือตกที่เท่าไหร่
ใช่
ค่ะ
ถ้า280 หลาเนี่ยถือว่าไกลมาก
ครับก็ ลดน้อยถอยลงความตอนสมัยหนุ่มๆนะ <laughs> ตามอายุอานามครับ
ตามอายุอานาม
แล้วตลอดระยะเวลาในการเล่นกอล์ฟได้อะไรจากกอล์ฟบ้างคะ
ได้เงินไม่ใช่ครับ <laughs> คือว่าได้เพื่อนฝูงได้ความสุขนะครับเพราะว่าการออกมาเล่นกอล์ฟอย่างที่บอกมันใช้เวลาเยอะนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ยิ่งเราทำงานเยอะๆเนี่ยเวลามีน้อยเวลาออกมาต้องมีความสุขกลับไปแต่ความสุขมันบังคับมันมาไม่ได้เรา
ค่ะ
ต้องสร้างด้วยตัวเอง
โอ้โห
นะครับ
เป็น แล้วนอกจากที่จะเป็นโปรกอล์ฟเนี่ยได้ข่าวว่าเคยทำรายการ
ครับ ครับ
กอล์ฟด้วย
จริงๆก็ถ้าคนที่เคยดูรายการทาง Golf Channel ทาง T Sports อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเรียกว่าโปรซีแต่เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมชื่อจริงเนี่ยผมชื่อประชาศรีวิโรจน์วงศ์แล้วก็ชื่อเล่นชื่อโปรซีนะครับแต่ว่าตอนนี้
ฮะ
เปลี่ยนชื่อนิดนึงเปลี่ยนเป็นชุนหสิทธิ์ศรีวิโรจน์วงศ์แต่ว่าชื่อในวงการยังเป็นโปรซีเหมือนเดิม
อ่าฮะ
นะครับก็คุ้นหน้าคุ้นตาในรายการ Golf Society
Golf Society
ครับครับ
ครับผมก็ทาง
ทางทั้ง T Sports แล้วก็ทาง Golf Channel
Golf Channel
ครับ
คือผมก็เป็น คือก็บ้าคลั่งเหมือนกันคือกับกอล์ฟเนี่ยคือคล้ายๆว่าค่อนข้างจะ
ครับ อ๋อครับเคยดูไหมครับ
fever ครับเคยกดรีโมทพลาดไปดูครั้ง
ครับ อ๋อ ขอบคุณมากอย่างน้อยพลาดก็ได้ดู
อ้าวตอนนี้เราอยู่ที่พาร์
ครับ
5นะหลุมพาร์
ครับผมครับ
5 คือวันนี้เป็นแท่นหลังสุด
ค่ะ
ครับ
แท่นหลังสุดคือบางสนามก็จะมีถึง black tee
Blue tee black tee
อันนี้เป็น blue tee
ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างจะไม่ไกลมากถ้าจะเป็นน้ำเงินก็คือถึงว่าคือหลังสุดละ
ครับ ครับครับ
ของ วินเซอร์แห่งนี้ขอดูสวิงแล้วก็ขอดูทิศทางว่าตรงจริงไหมแล้วก็ระยะประมาณไหนแล้ว
ครับ
flight ball นี่ จะเป็น โด่งหรือว่าจะ
ครับ
ตีแบบไหนขอดูนิดนึง
ค่อนข้างตามลมอาจจะไม่ได้โด่งมากครับเพราะลูกนี้จะตามลมนิดนึงครับ
โอเคครับ โอเคฮะ
ครับ
เรามาดูสวิงกันน้อง
ได้ครับ
ได้ค่ะ
บิวตี้
นะครับไม่ต้องดูผมแล้วดูสวิงอย่างเดียว
ดูสวิงนะครับ โอ้ยตรงสมชื่อ ตรง
ตรง
ครับ
จริงๆฮะ
จริงๆค่ะตรงจริง
ม้ามันจะตรงอย่างเดียวครับ
ดูเหมือนคือ
จริงๆผมนึกว่าไม้บรรทัดอ๋อนี่มันไม้กอล์ฟ
โอ้โหเมื่อก่อนอยู่
ครับ
ท่อประปาไทยหรือเปล่าครับ
ครับก็ประมาณนั้นเมื่อก่อนอยู่ปูนซีเมนต์ไทยด้วย
แต่ผมดูแล้วเป็นสวิงที่นุ่มนวลมาก
ครับ
ๆค่ะ
ก็ อย่างที่บอกฮะไอดอลผมมันเป็น Big Easy
Big Easy แต่ผมเห็นช่วงพอเปิดสะโพกมาแล้วช่วงที่สร้างตรงเนี้ย
นะครับก็เน้น ครับ
แล้ว
อืมสวยจริงๆค่ะ
ก็สำหรับคนที่พูดง่ายๆว่าร่างกายไม่ได้ใหญ่โตนะครับอย่างผมเป็นคนที่ร่างปกติของชายไทยนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องหาจุดเด่นของคุณก็คือความเร็วของข้อมือความเร็วของกล้ามเนื้อส่วนล่างอะไรเงี้ยครับ
ถ้ามีโอกาสผมจะขอไปเรียนรู้
ยินดีครับ
แล้วไปดูว่าดีกว่าว่าช็อตสองเนี่ย
ครับ
จะเล่น2 on หรือว่า
ครับ
จะเล่นแบบไหน
ได้อย่างที่บอกถ้าตีช็อตหนึ่งได้ตรงตามเป้าหมายว่า game plan หรือว่าวิธีการวางแผนการเล่นก็จะง่าย
ครับผม
ไปด้วย
โอเคเอาไปดูกันดีกว่าครับ
เดี๋ยว ไปกันเลยค่ะ
ครับผม
พาร์ 3นะครับหลุมที่ 4 ขอบฟินแล้วก็ rough สูงประมาณ 2 เซน
Golf Talk Easy มาอีกแล้วครับ กับวลีที่ว่าถ้าคุณรู้คุณทำได้กับโปรเซบี้ครับ วันนี้ไปติดตามกันครับว่าโปรเซบี้จะแนะนำ trick เด็ดๆอะไรเพื่อลดสกอร์ตามไปชมกันครับ
สวัสดีครับเพื่อนนักกอล์ฟครับผมโปเซบี้พันเอกยุทธศิลป์บรรเทาเรายังอยู่ที่สนามธัญญะกอล์ฟคลับครับวันนี้เรายังอยู่ที่พาร์ 3นะครับหลุมที่ 4 ซึ่งเป็นอะไรที่ยากสำหรับนักกอล์ฟโดยส่วนใหญ่เป็น amateur เนื่องจากว่าในกรณีนี้ครับ ลูกผมอยู่ตรงนี้ครับ นะครับด้านหน้านะครับด้านหน้า เป็นขอบ fringe แล้วก็ rough สูงประมาณ2เซน มีเพื่อนนักกอล์ฟ amateur หลายๆท่านนะครับใช้การพัตซึ่งการพัตนั้นมันต้องใช้น้ำหนักในการพัตอย่างมากในการฝึกซ้อม ผมมีวิธีใช้ง่ายๆครับเทคนิคง่ายๆในการ เล่นลูกนี้ครับผมจะเปลี่ยนเป็นเหล็ก7ครับ นะครับผมเลือกเหล็ก7มานี่ครับเหล็ก7นะครับการปฏิบัติก็คือว่าผมใช้เหล็ก7สร้างความรู้สึกเหมือนกับว่าท่านกำลังจะพัตอยู่ใช้พัตนะฮะ เหล็ก7หน้าองศาโดยปกติแล้วจะใกล้เคียงกับ chipper สมัยก่อนปัจจุบันนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วเนื่องจากว่ามันจะเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายเพราะแล้ววิธีการคิดของผมง่ายๆคือว่าอุปสรรคด้านหน้าที่เป็นขอบ fringe ขอบ rough นี้ผมจะตัดทิ้งไปไม่ให้เกิดขึ้นกับผมผมจะใช้เหล็ก7ในการพัตลักษณะเหมือนกับการพัตทุกอย่างไม่ว่าการจับ grip นะครับการยืนนะครับและน้ำหนักในการพัตเท่ากันครับ ลักษณะนี้พื้นที่เล่นผมเยอะครับข้างหน้าผมเนี่ยพื้นที่เล่นผมประมาณ15หลาผมจะทำให้ดูนะครับ เหมือนกันครับผมก็ดูลายครับแนวลายตรงนี้จะมีลายไซส์เล็กน้อยนะครับแล้วขึ้นเนินพอสมควรอยู่นะครับก็ขึ้นกับเทคนิคในการทำนะครับ ผมก็จะวางนะครับเหมือนกับพัดยืนเหมือนกันเลยครับ ยืนนะครับยืนนะครับวางแล้วจับ เหล็กเจ็ดจะยาวกว่าพัตเตอร์เล็กน้อยนะครับโดยปกติแล้วของผมพัตเตอร์ผมยาว33นิ้วนะครับแต่เหล็กเจ็ดจะยาวกว่าเพราะแล้วผมก็ต้องชกนิดนึงนะครับการจับเหมือนกับพัตครับ ลักษณะนี้ warm สักนิดนึงนะครับ warm สักนิดนึง น้ำหนักเหมือนกันครับลาก แนวลากเหมือนกันนะครับเหมือนกับพัตนะครับดูนะครับ น้ำหนักเหมือนกันนะครับผมวางเหมือนกับการพัต นะครับพัตไป นะครับ นะฮะ ดูนะครับ ช่วง Golf Talk Easy ครับ ถ้าคุณรู้ คุณทำได้ครับ
และในวันนี้ค่ะ คลิปฮาฮาของคนบ้ากอล์ฟจะนำคลิปฮาฮาและก็จะฮาขนาดไหน อย่าลืมติดตามกันได้ในช่วงของคลิปฮาฮาของคนบ้ากอล์ฟนะคะ
Shit's week.
Oh, there it is. That's not your ball, Brox. <laughs> Hey, hey, hey. Balls under my foot. Cheater! Liar! Cheater! Lies! You! Cheater! Liar! Eat it! Eat the ground, liar! Eat the dirt, liar!
สนับสนุนโดยซุปเปอร์ริช
โอ้ ตกเตียงเลย
ไหนอะเตียง
ศัพท์แสงต่างๆในกีฬากอล์ฟนะครับอาจจะดูยากสำหรับบางท่านนะครับแล้ววันนี้เราไปชมกันครับว่าศัพท์คำนั้นคือคำว่าอะไรครับ
โอ้ ตกเตียงเลย
ไหนอะเตียง
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เพื่อนนักกอล์ฟเราสองคน นะครับตีกอล์ฟไป มีคนหนึ่งบอกว่าอ้าวตกเตียงคำว่าตกเตียงนะครับในช่วงนี้ก็คือช่วงกอล์ฟแสลงสับแสงแสลงกอล์ฟนั่นก็คือ ลักษณะการที่ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว นะครับท่านทำอะไรก็ได้ อยู่ระยะใกล้ๆแล้วตี tee shot ขึ้นไป ฉึกบ้างลอดลูกบ้าง ชิปขึ้นไม่ on ตกน้ำบ้างซึ่งเป็นช็อตที่ง่ายสำหรับเราในการตีแต่กลับกลายเป็นว่าผู้ที่ทำตอนนั้นก็คือตีกอล์ฟ ไม่สามารถ on ได้นี่คือคำว่าตกเตียงครับ
พัดดีครับพัดดีพัดดีมาก แต่ลายค่อนข้างยาก
อากาศร้อนครับอากาศร้อนต้องพัดดีๆครับ
ค่ะ
ใช่ครับตลกเหมือนกันนะครับโปรซีของเราเนี่ยนะครับ โอ้โห
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าช็อต2เนี่ยมาอยู่หน้ากรีนเหลือแค่20หลา
ครับ
ตีไกลแล้วก็ตีตรงจริงๆตามลมนี่ก็คือ
ฟลุกครับตามลมครับตามลม ครับ
game plan ค่อนข้างนิ่งแล้วก็ตีตรงแล้วก็พัตต์นิดเมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เพราะว่าไม่มี
ครับ
pressure ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องมีติดไป
ปกติคือระยะนี้ต้องลงแล้วใช่ไหม
คือระยะนี้ต้องมี1,000อะครับไม่ใช่ ตีตามราคาคือจริงๆแล้วก็จริงๆมีเวลาดูลายน้อยหน่อยแต่ว่าก็พยายามพัตให้ได้น้ำหนักครับเน้นน้ำหนักพัตไกล
ครับ คือตอนนี้คืออยากจะให้ข้อมูลสำหรับนักกอล์ฟทั่วๆไปเนี่ยครับว่า
ครับ
ค่ะ
คือถ้าจะมาเล่นกอล์ฟเนี่ยมันมีข้อ คือมันง่ายแค่ไหนถ้าจะตีกอล์ฟเนี่ยครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เป็นโอกาสของเยาวชนรุ่นใหม่ๆนะเพราะว่าเกมกีฬากอล์ฟมันเปิดมากไปกลายเป็นสปอร์ตเมื่อก่อนเป็น
ครับ
ค่ะ
สันทนาการนะเป็นกอล์ฟเป็นผู้ใหญ่เล่นคนมีตังเล่นเดี๋ยวนี้เป็นกอล์ฟเป็นสปอร์ตแล้วเป็นกีฬาแล้วครับ
ครับ เนื่องจากเรื่องค่าใช้จ่ายใน
จ้าก็มี
เรื่องอุปกรณ์ก็ไม่สูงมาก
ครับ
ค่าสนามก็
สนามหลายๆสนามก็สนับสนุนเยาวชนให้มาเล่นในราคาถูก
ครับ
ค่ะ
ตั๋วเด็กอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสเข้ามาเล่นสัมผัสวิวในสนามกอล์ฟเยอะขึ้นครับ
จ้าตัวเด็กอะไรประมาณนั้น แล้วถ้าเกิดว่าจะไปให้โปรซีสอนเนี่ยครับ
ครับ ครับ
อยู่วันไหนบ้างยังไงบ้างครับ
ก็ปกติแล้วผมก็อยู่จันทร์พุธศุกร์อะครับช่วงแต่ว่าต้องช่วงหลังเลิกงานนิดนึงช่วงค่ำๆ
อ๋อค่ำๆ
ส่วนใหญ่
จันทร์พุธศุกร์
ใช่ไหมครับ
ผมเน้นสอนผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ที่
แล้วอย่างสาวสวยเงี้ย
อย่างหนูเล่นได้ไหมคะ
ปกติผมไม่ค่อยเข้าใกล้ผู้หญิงเท่าไหร่นะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ากลัวครับกลัวเป็นข่าว
กลัวว่า อ๋อ
ครับ
มีครอบครัวยังครับ
ก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มี
งูหน้าตาดีไม่น่าเชื่อหรอก
ครับ ครับครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับจริงครับนี่ออกสื่อนะครับ
<laughs> แล้วยังไม่เป็นเลยในอย่าง
ครับ
น้องบิวตี้ของเราคือถ้าเกิดว่าจะสอนน้องเขาใช้
ค่ะ
ตีให้ลูกลอยสมมติว่า
ครับ
ให้สักตีได้100 หลาเนี่ยใช้เวลานานไหมดูจาก
จริงๆผมว่า องค์ประกอบสองอย่างคือการเล่นการตีที่ถูกต้องด้วยเทคนิคที่ถูกต้องนะครับกับความตั้งใจของผู้เล่นหรือว่า
ครับ
ค่ะ
ตัวนักเรียนที่มาเรียนน่ะ
อ๋อ
ครึ่งครึ่งเลยครับถ้า
ต้องครึ่งครึ่งเลย
ใช่
คือถ้าคือโปรให้เก่งให้ตายแต่ถ้านัก
ใช่
ต้องมีใจ
กอล์ฟ
ครับก็
ด้วย
ต้องมีใจด้วย
อย่างเช่นแบบว่าตีไปหนึ่งลูกเข้าไปเช็คไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะ
อ๋อติ้งดึง
สมาธิไม่ค่อยมี
อื
อ๋อ
สมาธิไม่ค่อย
ม
ครับคุณผู้ชมก็อยากเก่งนะครับก็ต้องครึ่งครึ่งคือไม่ใช่จะหวังพึ่งว่าโปรคือผู้วิเศษ
ครับ ครับ ถูกถูกครับถูก
พอฉันเรียนกับโปรฉันต้องตีเป็นฉันต้องตีเก่ง
ผมใช้คำว่าโปรจริงๆอะโปรไม่ใช่ครูนะครับโปรเป็นผู้แนะนำเป็นผู้แนะนำในสิ่งที่
ครับ
ถูกต้องในแง่ของกอล์ฟนะครับแล้วก็ครับ
ค่ะ
ถ้าไปจำอะไรผิดๆมาเพื่อนร่วมกวนสอนอะไรผิดๆมาก็มาหาโปรอย่างเงี้ยครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเตี้ยอุ้มค่อม
เตี้ยอุ้มคอมเป็นยังไง
เตี้ยอุ้มค่อมหมายถึงว่าคือคนเตี้ยไปอุ้มคนค่อมคือว่าที่สอนกันเองก็คือ
อ๋อ
amateur ด้วยกัน
ใช่ใช่
ไอคนนี้ก็วงประหลาด
ครูพักรักจำไปเอามาจากไหนไม่รู้
ไอคนนี้
มีศาสตร์มืดด้วยนะครับ
<laughs> มีเยอะครับแปลกๆในกีฬากอล์ฟนะสนุกสนานนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโปร
ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ซีมากครับที่ให้เกียรตินะครับ
ยินดีครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
กับทางรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟนะครับ
มากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาเราหมดจริงๆนะครับก็เสียดาย
ครับ
ค่ะ
จริงๆเราก็คงจะได้รับข้อมูล จากโปรซีในเรื่องวิธีคิดเรื่องอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของเกมกอล์ฟนะครับวันนี้เวลาเราหมดแล้วจริงๆครับ
ครับ ครับ
ค่ะจะเจอกันได้ทุกวันอาทิตย์ค่ะเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 9 นาฬิกา30 นาทีนะคะแล้วก็ดูรีรันสำหรับคนที่พลาดทุกๆวันพุธค่ะเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีนะคะทางช่อง 3 SD 28 กับวาไรตี้ซีรีส์ comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอ
เฮฮาบ้ากอ บสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ลายเมื่อกี้นี้จริงๆแล้วคือถ้าตั้งใจผมว่าน่าจะแบบเฉียวหลุมแต่เมื่อกี้ค่อนข้างจะไอ้นี่เนาะ
21ครับที่25ผมมี58ปั่นโด่งครับผม
โอ
อ๋อเป็นค้นชอบปั่น
ชอบปั่นฮะปั่น
ปั่นจักรยานไป
แต่โปรซีเป็นคนตลกนะคะ
ปั่นจักรยาน ดูเป็นคนอารมณ์ดีฮะ
จริงๆ ผมอยู่อยากเข้าวงชวนชื่นมากเลยแต่ว่าไม่มีโอกาส
อ๋อดังนั้นเดี๋ยวผมจะติดต่อแจ๊สให้เพราะแจ๊สกับผม